สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปการกระจายต่อจากเมื่อวานนักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับเลขโดดและค่าประจำหลักไปแล้ว วันนี้เราจะมาต่อการเขียนตัวเลขในรูป กระจาย การเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปกระจาย เป็นการนำค่าของเลขโดดในแต่ละหลักมาเขียนอยู่ในรูปของการบวก ยกตัวอย่างเช่น ตัวอย่างที่ 1 นักเรียนดูรูปก่อนนะคะ รูปนี้มีจำนวนเท่าไหร่คะ จำนวนเท่ากับ 35 ใช่ไหมคะ 35 นี้มีกี่สิบกับกี่หน่วยคะ 35 เท่ากับ 30 กับ 5 หน่วยใช่ไหมคะ ถ้าเขียนอยู่ในรูปของตารางหลัก จะได้ว่า 3 อยู่ในหลัก 10 5 อยู่ในหลักหน่วย ถ้าเขียนอยู่ในรูปของการกระจาย 3 อยู่ในหลัก 10 มีค่าเท่ากับ 30 5 อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ 5 35 เท่ากับ 30 บวก 5 ใช่ไหมคะ ทีนี้ถ้าเขียนอยู่ในรูปของตาราง ก็จะได้ว่า 3 อยู่หลัก 10 5 อยู่หลักหน่วย 35 เท่ากับ 30 บวก 5